สวัสดีครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับ หากใครชื่นชอบรถแทรกเตอร์รถดันดินและเครื่องจักรกลหนักระดับโปรดักชันโครงการใหญ่ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเทคโนโลยีใหม่และการเปิดตัวของเครื่องจักรรุ่นล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องจักรตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และถูกพูดถึงอย่างมากในวงการงานเหมืองและงานถมดินหนัก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Rock Hammer Bulldozer Machine รถดันดินระดับพลังทำลายที่ถูกออกแบบมาเพื่อการทำงานกับพื้นผิวแข็ง หินใหญ่และพื้นที่ที่ยากที่สุดในการก่อสร้าง ชื่อ Rock Hammer ไม่ได้ตั้งมาสวยๆเท่านั้น แต่เพราะมันถูกสร้างมาเพื่อ ทุบกดทำลายและเคลื่อนย้าย หินและพื้นดินแข็งในระดับที่รถดันดินทั่วไปทำไม่ได้ ถ้าพูดง่ายๆ มันคือสัตว์ร้ายในวงการงานก่อสร้างยุคใหม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Rock Hammer มาพร้อมโครงสร้างตัวถังที่หนาและแข็งแรงขึ้นกว่ารุ่นมาตรฐานทั่วไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วัสดุที่ใช้เป็นโลหะผสมคาร์บอนสูง ทนต่อแรงสั่นสะเทือนและแรงดันขณะทำงานกับหินแข็ง ลดความเสียหายของตัวเครื่องทำให้ใช้งานได้นานขึ้นโดยไม่ต้องซ่อมบ่อย สิ่งที่เป็นไฮไลท์คือเครื่องยนต์เทอร์โบประสิทธิภาพสูง มาพร้อมแรงม้าขนาดใหญ่รองรับการทำงานหนักแบบต่อเนื่องในสภาพพื้นที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นงานเปิดหน้าดินในเหมือง งานระเบิดหินงานตัดไหล่เขาหรือการสร้างทางในพื้นที่ที่ยังไม่เคยมีการเคลียร์มาก่อน Rock Hammer ทำได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องหยุดพักบ่อย มาดูในส่วนของใบมีดด้านหน้าใบมีดหุ้มเสริมไทเทเนียมเพื่อให้สามารถตัดและดันหินได้แบบแข็งแกร่งที่สุด ระบบไฮดรอลิกเป็นแบบตอบสนองเร็ว เพียงปลายนิ้วควบคุมก็สามารถปรับการยก กดหรือควบคุมแรงกดได้อย่างแม่นยำ คนควบคุมสามารถเลือกโหมดการทำงานได้หลายรูปแบบ เช่นโหมดดันดินโหมดแตกหินหรือโหมดเคลียร์พื้นที่อย่างรวดเร็ว ภายในห้องควบคุมมีการออกแบบให้ผู้ขับขี่รู้สึกสบายขึ้น เบาะรองรับแรงสั่นสะเทือนระบบปรับอากาศทำงานอัตโนมัติพร้อมจอดิจิทัลแสดงข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ เช่นอุณหภูมิเครื่องยนต์ระดับแรงดันไฮดรอลิกปริมาณการใช้เชื้อเพลิงและระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติหากพบความผิดปกติ ในด้านความปลอดภัย Rock Hammer ติดตั้งระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบตัวลดโอกาสการชนและเพิ่มการควบคุมในพื้นที่แคบหรือพื้นที่ที่มีคนทำงานร่วมกัน ระบบเบรกและระบบควบคุมแรงฉุดล้อช่วยให้เครื่องนิ่งแม้ทำงานบนพื้นเอียงหรือภูเขาสูง อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบระบายความร้อนรุ่นใหม่ ทำให้เครื่องยนต์สามารถทำงานต่อเนื่องยาวนานโดยไม่เสี่ยงความร้อนสูงเกิน ซึ่งเหมาะมากสำหรับภูมิอากาศร้อนอย่างบ้านเรา สรุปได้ว่า สองพันยี่สิบหก Rock Hammer Bulldozer Machine คือเครื่องจักรที่ผสานพลังดิบความแข็งแกร่งเทคโนโลยีและความปลอดภัยไว้ในหนึ่งเดียว เหมาะสำหรับบริษัทรับเหมาขนาดใหญ่ งานเหมืองงานตัดภูเขางานเปิดพื้นที่สร้างถนนและโครงการขนาดมหึมาที่ต้องการพลังแท้จริง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมได้เลย ว่าอยากให้ผมนำรถรุ่นไหนหรือเครื่องจักรไหนมารีวิวต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับ หากใครชื่นชอบรถแทรกเตอร์รถดันดินและเครื่องจักรกลหนักระดับโปรดักชันโครงการใหญ่ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเทคโนโลยีใหม่และการเปิดตัวของเครื่องจักรรุ่นล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องจักรตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และถูกพูดถึงอย่างมากในวงการงานเหมืองและงานถมดินหนัก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Rock Hammer Bulldozer Machine รถดันดินระดับพลังทำลายที่ถูกออกแบบมาเพื่อการทำงานกับพื้นผิวแข็ง หินใหญ่และพื้นที่ที่ยากที่สุดในการก่อสร้าง ชื่อ Rock Hammer ไม่ได้ตั้งมาสวยๆเท่านั้น แต่เพราะมันถูกสร้างมาเพื่อ ทุบกดทำลายและเคลื่อนย้าย หินและพื้นดินแข็งในระดับที่รถดันดินทั่วไปทำไม่ได้ ถ้าพูดง่ายๆ มันคือสัตว์ร้ายในวงการงานก่อสร้างยุคใหม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Rock Hammer มาพร้อมโครงสร้างตัวถังที่หนาและแข็งแรงขึ้นกว่ารุ่นมาตรฐานทั่วไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์วัสดุที่ใช้เป็นโลหะผสมคาร์บอนสูง ทนต่อแรงสั่นสะเทือนและแรงดันขณะทำงานกับหินแข็ง ลดความเสียหายของตัวเครื่องทำให้ใช้งานได้นานขึ้นโดยไม่ต้องซ่อมบ่อย สิ่งที่เป็นไฮไลท์คือเครื่องยนต์เทอร์โบประสิทธิภาพสูง มาพร้อมแรงม้าขนาดใหญ่รองรับการทำงานหนักแบบต่อเนื่องในสภาพพื้นที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นงานเปิดหน้าดินในเหมือง งานระเบิดหินงานตัดไหล่เขาหรือการสร้างทางในพื้นที่ที่ยังไม่เคยมีการเคลียร์มาก่อน Rock Hammer ทำได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องหยุดพักบ่อย มาดูในส่วนของใบมีดด้านหน้าใบมีดหุ้มเสริมไทเทเนียมเพื่อให้สามารถตัดและดันหินได้แบบแข็งแกร่งที่สุด ระบบไฮดรอลิก